โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะฮะ ใน อี พี ที่สี่นะฮะ มาเอา วันนี้ผมมาแต่งเติมบ้านหรือสร้างบ้านจุดใหม่นะฮะ โอเค ขอตัดคลิปก่อนแล้วกันจะตัดได้ไหมเนี่ย อ่ะโอเค โอเคนะฮะ หลังจากที่ผมตัดคลิปไปนะ ผมได้มาสร้างบ้านตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เองนี่นะฮะ อยู่ใกล้กันเลยนะครับผม อ่า อันนี้ผมจะไม่ทำเป็นบ้านนะฮะ ผมจะทำเป็นที่ เอ่อ โกดังเก็บพวกข้าวพวกอะไรอย่างงี้นะฮะ เอามาไว้ข้างในนี้นะครับ เพราะว่าข้างบนนั้นผมเอาไว้เป็น ไอ้กล่องข้างบนนู้นนะเอาไว้เป็นที่เก็บไอเทมที่ว่าไปหาได้เหมืองนะครับนะ อ่า โอเค อ่า แป๊บหนึ่งฮะ ทำอะไรต่อ ลงเหมืองอีกนิดนึงนะฮะ ลงเหมืองอีกนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ ไม่เชิงคำว่าเหมืองอะเออ นะฮะ ขุดยังไม่ทันเป็นเหมืองเลยซ้ำมั้ง นะ โอ้ยติดเว้ย ติดเว้ย แอะแปะ เอ้ย ติดทางเปล่า ทางเปล่าเด้โอเค อืม โอ้เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย ขุดต่อแล้วกันนะฮะ แป๊บนึงเปิดเป็นเซนเซอร์แล้วกัน ปะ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  ถ้าถามว่าผมถนัดขุดแบบไหน ผมผมถนัดขุดแบบนี้นะฮะ โอเค ถ้าเสียงมันสะดุดไปก็ต้องขออภัยนะฮะ อ่ะปล่อยก่อนแล้วกัน เผื่อมันจะสะดุดจริงๆนะฮะ ถ้าเสียงมันสะดุดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ขออภัยนะที่เงียบไปบางช่วงนะฮะ เฮ้ย เราเจอโอ เออ ไอเราแม่งก็ไม่ได้ปักทอชไง เออ แม่งก็มืดละสิทีนี้ คลิปนี้หลังจากที่ผมจบคลิป เอ้ย ไม่ใช่คลิปนี้ดิ อ่า เซิร์ฟนี้นะ ห้องที่ผมเล่นอยู่เนี่ย หลังจากที่ผมจบคลิปไปแล้วผมไม่ได้ต่อนะ ผมปล่อยมันเลยนะฮะ ถ้าผมจะเล่นต่อผมต้องอัดคลิปด้วยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาด้วยนะครับผม อ่า โอเค อาจจะ เฮ้ย เฮ้ย ที่ขุดเหล็กแตก ไอ้ชิบเป่งแล้วไง ไอ้บ้าเอ้ย นะฮะ โหแตกได้วะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะว่าพี่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมพูด คนแรกนะครับ ขออภัยจริงนะฮะ ผมพยายามเต็มที่คิดเต็มตัวไม่ใช่นะฮะ ผมพยายามเต็มที่แล้วจริงนะครับ อ่า โอเค อืม ผมจะปล่อยหมาดีไหม ปล่อยให้มันเดินข้างในบ้านเนี่ย เดี๋ยวมันโดดออกหน้าต่างอะ ตรงเนี้ย อืม กันไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อผมปล่อยจริงๆไง เออ ขอกันไว้ก่อนนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ทุบทิ้งแม่งเลย แปะ แปะ อ้าว เป็นเต็มที่ไอ้หนู ถ้าออกไปจริงก็ค่อยว่าอีกทีนะฮะ โอเค นะฮะ สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัว หลอนไปกา เอ้ย ลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เย้